สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพอดแคสต์ของฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนก็จะกลับมาสรุปคลิป ที่ฝนเคยสรุปใน TikTok ไปค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมา rerun สรุปเป็น YouTube แบบยาวเอา เพราะว่าตอนที่ฝนสรุปเป็น TikTok คลิปมันค่อนข้างที่จะกระชับแล้วก็สั้นแล้วก็ยังเป็นเวอร์ชั่นที่ฝนมือใหม่ด้วย ก็เลยอาจจะยังสรุปได้ไม่ดีเท่าที่ควร วันนี้ก็เลยอยากจะมา rerun ใน YouTube แล้วก็ให้เป็นคลิปที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ ชื่อคลิปนี้ก็ชื่อว่า Stop Settling for Less ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันค่ะ ลองจินตนาการว่าชีวิตของคุณคือหนังสือเล่มหนึ่งดูนะคะ และตอนนี้คุณก็อยู่ในหน้าที่อ่านมาซ้ำๆจนจำได้ทุกตัวอักษรแล้ว ทั้งที่ลึกๆคุณก็รู้ว่าข้างหน้ามันต้องมีบทที่น่าตื่นเต้นกว่านี้แน่ๆ แต่วันนี้ฝนอยากจะชวนคุณพลิกไปหน้าถัดไปด้วยกันค่ะ เราจะคุยถึงเหตุผลที่เรายอมอยู่กับสิ่งที่น้อยกว่าที่ควรได้ และทำไมการเลือกตัวเองถึงกลายเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะให้กับชีวิตของตัวเองได้ ถ้าคุณพร้อมที่จะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองสักครั้งในวันนี้ ก็เชิญเข้ามาในบทสนทนานี้กันเลยค่ะ ข้อที่1ค่ะ การเริ่มต้นด้วยการไม่สบายใจแต่ก็ยังเลือกที่จะทำค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าถ้าเรายังไม่พร้อม 100% เราเลยไม่เริ่มสักที วันนี้ป่วย เหนื่อย เครียด งานเยอะ อารมณ์ไม่มา แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ว่าเดี๋ยวพร้อมแล้วค่อยทำนะ แต่ความจริงคือชีวิตเราแทบไม่เคยมีวันที่ทุกอย่างเป๊ะไปหมดค่ะ สิ่งสำคัญคือไม่ใช่การรอให้ตัวเอง perfect นะคะ แต่คือการยอมรับว่าวันนี้เราอาจจะได้แค่ 70-80% ก็ยังดีกว่า 0% การที่เรายังลุกมาทำอะไรต่างๆ ทั้งที่ไม่เต็มร้อย ทั้งที่ไม่เท่าเดิม มันคือการส่งข้อความถึงตัวเองว่าเราไม่ทิ้งตัวเองนะ เราไม่ทิ้งความฝันตัวเอง แค่เพราะว่าวันนี้มันไม่ perfect หลายครั้งการเริ่มในวันที่ไม่พร้อมเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เราเห็นจริงๆ แล้วเรามีพลังมากกว่าที่คิด ถ้าทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่โอเค เราหยุดหมด ชีวิตเราก็จะติดอยู่ที่เดิมตลอดไปค่ะ ลองถามตัวเองดูนะคะว่าวันนี้เราต้องการความพร้อมหรือเราแค่กลัวความไม่สมบูรณ์แบบกันแน่ เพราะบางทีสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่วันดีๆค่ะ อาจจะเป็นแค่วันธรรมดาที่เรายังเลือกไม่ยอมแพ้ก็พอแล้วค่ะ ข้อ2ค่ะ การลงทุนในตัวเองคือการหยุดตั้งคำถามว่าตัวเองพอแล้วหรือยัง บางคนคิดว่าการลงทุนในตัวเองคือเรื่องใหญ่ค่ะ ต้องมีเวลาเยอะ ต้องมีเงินเยอะ ต้องมีแรง แต่จริงๆแล้วการเรียนรู้สิ่งใหม่ไม่ได้เกี่ยวกับ skill เท่านั้นนะคะ มันคือข้อความที่เราส่งกลับไปให้ตัวเองว่า ฉันเชื่อว่าฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดีกว่านี้ เวลาที่เราไปเรียนตัดต่อ หาคอร์สเพิ่ม หรือว่าพัฒนา skill เล็กๆน้อยๆ มันไม่ใช่แค่การเพิ่มความสามารถค่ะ แต่เป็นการประกาศกับจักรวาลว่าเราจะไม่ยอมอยู่ที่เดิมค่ะ ตรงข้ามกับ settling ที่คือการติดอยู่กับความสบายแบบเดิมๆ จนวันนึงเราไม่เหลือความฝันหรือว่าความหวังอะไรให้ตามอีก การลงทุนในตัวเองแม้จะแค่10นาทีต่อวัน คือวิธีเตือนตัวเองว่าชีวิตฉันยังไปต่อได้ ฉันยังเติบโตได้อีก แล้วก็ฉันเลือกที่จะเติบโตค่ะ ทุกครั้งที่คุณเรียนรู้อะไรใหม่ คุณกำลังขยายขอบเขตของความเป็นไปได้ให้ตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่าคุณเก่งนะคะ แต่เพราะคุณรู้ว่าอนาคตคุณต้องเก่งกว่าเดิมแน่ค่ะ และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่แยกคนที่พอแค่นี้แหละ ออกจากคนที่ยังไม่พอ ฉันอยากใช้ชีวิตที่ดีกว่านี้ สุดท้ายแล้วความรู้ใหม่คือประตูใหม่ค่ะ และคนที่ลงทุนในตัวเองเสมอ ไม่มีวันติดอยู่กับที่ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ พื้นที่ที่ทำให้เรากล้าซื่อสัตย์กับตัวเอง เวลาที่คนเราต้องเผชิญความจริงเรื่องการกำลังยอมอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร มันเป็นเรื่องที่พูดยากมากค่ะ บางครั้งเราไม่กล้าบอกกับตัวเองด้วยซ้ำว่าจะยอมรับมันดีไหม เพราะมันเจ็บ มันท้าทาย และมันแปลว่าเราต้องเปลี่ยนบางอย่างในชีวิตจริงๆ สิ่งที่เจ้าของคลิปทำในคลิปเลยก็คือการทำให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนว่ากำลังคุยกับเพื่อนตอน sleepover ค่ะ มันสำคัญมากเพราะคนเรายอมรับความจริงง่ายที่สุดก็คือตอนที่รู้สึกปลอดภัยค่ะ ตอนรู้สึกว่าคนตรงหน้ารู้เรื่องนี้เหมือนกัน เราไม่ได้แปลก เราไม่ได้อ่อนแอ การมีพื้นที่แบบนี้ทำให้เรากล้าถามคำถามที่ปกติแล้วเราหลีกเลี่ยงค่ะ เช่น ฉันโอเคแล้วจริงๆหรอ หรือฉันแค่ชิน ชีวิตฉันควรมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า ความรู้สึกเหมือนคุยกับเพื่อนทำให้เราไม่ต้องเก็บฟอร์มค่ะ ไม่ต้องป้องกันตัวเอง และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ว่าเรากำลังอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ค่ะ บางครั้งข้อความที่เปลี่ยนชีวิตไม่จำเป็นต้องมาจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ มันมาจากน้ำเสียงของเพื่อนที่พูดกับเราตรงๆว่า เธอคู่ควรกับอะไรที่ดีกว่านี้จริงๆนะ พื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัย คือพื้นที่ที่เรากล้าซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองค่ะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการไม่ยอมจมปักอยู่กับที่เดิมอีกต่อไปค่ะ ข้อ 4 ค่ะ คุณรู้ตัวว่ากำลังอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร ความจริงข้อนึงที่เจ็บที่สุดก็คือ เวลาที่เรากำลังยอมอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร เรามักจะรู้ตัวอยู่แล้วค่ะ เรารู้ว่าเราควรคู่กับอะไรที่ดีกว่า แล้วเรารู้ว่าเราสามารถโตได้มากกว่านี้ เรารู้ว่าแฟนคนนี้เพื่อนกลุ่มนี้หรือสภาพชีวิตตอนนี้ไม่ใช่ที่สุดของเรา แต่เราก็อยู่ต่อเพราะว่ามันสบายแล้วก็มันคุ้นเคยค่ะ เราชอบคิดว่าเรากลัวการเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆแล้วเรากลัวความจริงที่ต้องยอมรับมันมากกว่า หากเรายอมรับว่าเรากำลังยอมอยู่สิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร นั่นแปลว่าเราต้องเลือกใหม่ค่ะ เราต้องเริ่มใหม่ เราต้องรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่ที่เดิมมาหลายปีค่ะ การกล้ายอมรับว่าฉันกำลังรับในสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับฉัน เป็นเหมือนสัญญาณปลุกกับตัวเองว่า ถึงเวลาเลือกตัวเอง ถึงเวลาเลิกลดมาตรฐานของตัวเองเพื่อความสบายชั่วคราว ความเจ็บปวดของการยอมรับความจริงอาจรู้สึกมากในตอนแรกค่ะ แต่ความเจ็บแบบนี้เป็นความเจ็บที่พาเราไปข้างหน้า ไม่ใช่พาเราติดอยู่กับที่ จำไว้นะคะว่าถ้าลึกๆในใจคุณมีเสียงกระซิบว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้ นั่นคือสัญญาณแล้วค่ะว่าถึงเวลาหยุดอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร และเริ่มเลือกชีวิตที่คู่ควรกับตัวเองจริงๆสักทีค่ะ 5 ค่ะ ความเคยชินทำให้เรายอมอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ หนึ่งในบทเรียนหนักที่สุดของหลายคนคือการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลึกๆเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่ค่ะ แต่เราก็ยังทนเพราะว่าความเคยชิน มันสบาย มันคุ้นเคยเกินไปค่ะ เราใช้เวลาด้วยกันทุกวัน เราแชร์ชีวิตกัน ย้ายของเข้าบ้านกัน รู้สึกว่าเริ่มใหม่มันเหนื่อยนะ จนสุดท้ายเรายอมลบมาตรฐานของตัวเองเพื่อไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะ ความจริงคือเราไม่ได้รักเขามากเท่าที่เรารักความปลอดภัยจากการไม่ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ หลายครั้งสิ่งที่เรากลัวไม่ใช่การเลิกลา แต่คือการเป็นตัวเองในพื้นที่ใหม่ที่ไม่คุ้นเคย แต่ลึกๆเราก็รู้เสมอว่าเราควรได้อะไรที่ดีกว่านี้ค่ะ เราควรได้ความสัมพันธ์ที่เติมเต็มเรา เราควรได้คู่ที่ทำให้เราเติบโต ความกลัวทำให้เรายึดเกาะกับสิ่งที่คุ้นเคย ทั้งที่มันไม่ใช่บ้านของเราอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่เกิดกับเจ้าของคลิปคือบทเรียนที่หลายคนมองข้ามค่ะ ไม่ใช่แค่การอกหัก แต่มันคือการตื่นรู้ว่าตัวเองยอมอยู่กับบางสิ่งที่ไม่ใช่ อยู่กับบางคนที่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการลึกๆของหัวใจ การยอมรับว่าตัวเองกำลังอยู่เพราะความสบายไม่ใช่เพราะว่าความสุข เป็นจุดเริ่มต้นของการดึงตัวเองออกจากการยอมอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร และเดินไปสู่ชีวิตเวอร์ชันที่เราควรได้จริงๆ เพราะวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าการอยู่กับคนที่ไม่ใช่ มันเจ็บแบบเรื่อยๆค่ะ แต่การปล่อยเขาไปมันเจ็บครั้งเดียว และชีวิตคุณก็จะเริ่มเติบโตอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อ 6 ค่ะ เชื่อเสียงในใจตัวเอง หลายครั้งที่ชีวิตพยายามบอกกับเราว่าอะไรใช่และอะไรไม่ใช่ แต่เราไม่ฟังค่ะ เรามักใช้เหตุผลกลบสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะว่าความจริงบางอย่างมันยอมรับยากเกินไป เช่น ความสัมพันธ์ที่เราไม่แฮปปี้ งานที่เราไม่เติบโต หรือชีวิตที่เรารู้ว่าควรได้ดีกว่านี้ แต่ลึกๆแล้วเราได้ยินเสียงนั้นมาตั้งแต่แรกเสมอค่ะ เสียงเล็กๆในใจที่บอกว่า นี่ไม่ใช่ที่ของเรา เขาไม่ใช่คนของเรา ตรงนั้นน่าจะเหมาะกับเรามากกว่านะ เรามักกลัวว่าถ้าเชื่อสัญชาตญาณแล้วมันผิดล่ะ แต่ความจริงคือแม้ผลลัพธ์สุดท้ายจะเจ็บ ยังไงมันก็จะพาเราไปเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ความรู้ใหม่ๆ ตัวตนเวอร์ชันที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เสียงในใจไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ มันถูกส่งมาเพื่อให้เราก้าวไปในเส้นทางที่จริงสำหรับเรา และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การฟังและเจ็บค่ะ แต่มันคือการเพิกเฉยและต้องติดอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ไปอีกหลายปี ถ้าคุณมีความรู้สึกบางอย่างที่สะกิดคุณอยู่ตลอดเวลา เชื่อเถอะค่ะว่ามันไม่ใช่ความคิดลอยๆ มันคือคำแนะนำจากตัวตนเวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณ ที่กำลังบอกว่าไปต่อเถอะนะ ฉันรอเธออยู่ข้างหน้าค่ะ ข้อ 7 ค่ะ บางครั้งสิ่งที่ช่วยเราคือการปล่อยมือ ไม่ใช่การจับแน่นกว่าเดิม เรื่องที่พ่อเจ้าของคลิปเล่าก็คือ ผู้ชายที่เกาะบนภูเขาไว้จนหนาวตายค่ะ ทั้งที่พื้นดินอยู่ก็แค่เอื้อม มันเป็นอุปมาที่ใช้ได้กับชีวิตของเราทุกคนค่ะ มนุษย์เรามีธรรมชาติอย่างหนึ่งก็คือเกาะสิ่งเดิม เพราะเรากลัวว่าถ้าปล่อยไปแล้วเราจะตก เราจะเจ็บ หรือเราอาจจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว แต่ปัญหาคือเราไม่เคยรู้จริงๆว่าอนาคตดีแค่ไหน เพราะเราเอาแต่มือปิดตาตัวเองค่ะ ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์เราก็รู้ว่ามันไม่ใช่ งานบางงานเราก็รู้ว่ามันไม่เติมเต็มเราแล้ว เมืองบางเมืองชีวิตบางแบบเราก็รู้ว่ามันไม่ทำให้เราเติบโต แต่เพราะว่ามันคุ้นเคย เราเลยยอมจับมันไว้ ทั้งที่มันทำให้เราค่อยๆเหนื่อย ค่อยๆหมดไฟ เหมือนคนที่กำลังหนาวตายบนภูเขาค่ะ โดยไม่รู้ว่าถ้าปล่อยมือเราอาจจะเจอพื้นดินที่ปลอดภัยมากกว่าก็ได้ อุปมานี้สอนให้เราว่า บางครั้งที่สุดของความกล้าคือการปล่อยมือจากสิ่งที่ทำให้เราติดที่เดิมค่ะ และความหมายของการปล่อยไม่ใช่แปลว่ายอมแพ้นะคะ แต่มันคือการไว้วางใจในเส้นทางของตัวเอง ว่าแม้ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นปลายทาง แต่มีบางอย่างที่ดีกว่ารอเราอยู่แน่นอน หลายครั้งความกลัวคือหมอกที่ทำให้เราคิดว่าข้างล่างคือเหวค่ะ แต่จริงๆแล้วมันคือเส้นทางใหม่ที่เราควรเดินมาตั้งนานแล้วค่ะ ข้อ 8 ค่ะ ความสบายไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น มันแค่ทำให้เรานิ่งอยู่นานเกินไป สิ่งที่หลายคนไม่อยากยอมรับก็คือ ชีวิตมันไม่เคยหยุดเดินให้เราค่ะ ต่อให้เรานั่งเฉยๆ ไม่ตัดสินใจ ไม่กล้าเริ่ม ไม่กล้าจบอะไรสักอย่าง เวลาและโอกาสก็ยังเดินหน้าต่อไปค่ะ การยอมอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร คือการเลือกความสบายระยะสั้น แล้วแลกกับการเสียเส้นทางที่ควรจะเป็นของเราในระยะยาวค่ะ บางคนไม่ได้เกลียดงานตัวเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้โตขึ้นสักนิด บางคนไม่ได้เกลียดความสัมพันธ์ของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้มีความสุขจริงๆสักวันค่ะ สิ่งเหล่านี้คือความสบายที่ค่อยๆกลืนศักยภาพของเราไปแบบเงียบๆ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่ามันง่ายกว่า เพราะมันปลอดภัยกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องเสี่ยง เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าอย่างน้อยก็ยังมีอะไรอยู่ค่ะ แต่ความจริงก็คือชีวิตที่ดีที่สุดของเราไม่เคยเกิดขึ้นจากการอยู่ที่เดิม ลองคิดดูนะคะว่าทุกครั้งที่เราได้อะไรดีๆ มันมักเกิดขึ้นตอนที่เราขยับตัวค่ะ ตอนที่เปลี่ยนงาน ตอนที่ตัดสินใจเลิกกับคนที่ไม่ใช่ ตอนที่ย้ายเมือง ตอนที่เริ่มลองสิ่งใหม่ๆแม้จะกลัวจนมือสั่นค่ะ ความสบายอาจทำให้วันนี้ปลอดภัยค่ะ แต่ความกล้าจะทำให้วันพรุ่งนี้เรามีชีวิตที่อยากจะอยู่จริงๆค่ะ และชีวิตไม่เคยรอให้เราพร้อม มันรอเพียงคำว่าเราจะยอมก้าวออกมาไหมค่ะ ข้อ 9 ค่ะ ทุกครั้งที่คุณลองทำสิ่งที่กลัว คุณจะขอบคุณตัวเองเสมอ หนึ่งในความจริงที่สวยงามที่สุดของชีวิตคือ ทุกครั้งที่เราก้าวออกจาก comfort zone แม้จะกลัว แม้จะไม่มั่นใจ แม้จะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เราก็ไม่เคยเสียใจที่ทำมันเลยค่ะ ลองนึกถึงเรื่องเล็กๆอย่างเพื่อนชวนขึ้นเครื่องเล่น ถ้าคุณกลัวและปฏิเสธ คุณก็จะยืนดูคนอื่นสนุก แต่ถ้าคุณตัดสินใจขึ้นไปทั้งที่ขาอ่อน ใจสั่น พอถึงตอนลงจากเครื่อง คุณก็จะพูดเสมอว่าดีนะ ที่ได้ลอง สิ่งนี้ทำงานเหมือนกับเรื่องใหญ่ในชีวิตค่ะ การเริ่มงานใหม่ การจบความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ การเดินทางคนเดียว การย้ายที่อยู่ การเรียนรู้ทักษะใหม่ ตอนก่อนทำเราจะคิดไปไกลว่ามันจะพังไหม ฉันจะไหวไหม แต่พอทำจริงๆเรามักพบว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะ แล้วบางครั้งมันก็กลับเปลี่ยนชีวิตของเราด้วยซ้ำ ความกลัวอยู่แค่ก่อนเริ่มค่ะ แต่ความภูมิใจจะอยู่กับเรายาวนานมาก เพราะทุกครั้งที่คุณลองคุณจะได้อย่างน้อย2อย่างเสมอค่ะ ก็คือประสบการณ์แล้วก็ความกล้าในตัวเองมากขึ้น และ2อย่างนี้แหละค่ะที่จะทำให้ชีวิตเราไม่ต้องวนกลับไปในชีวิตแบบ settling อีกค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าวันนี้มีอะไรที่คุณกลัวแต่คิดถึงมันซ้ำๆ แปลว่ามันคือสิ่งที่คุณควรลอง ไม่ใช่สิ่งที่คุณควรเลี่ยงค่ะ ข้อ 10 ค่ะ ประสบการณ์ที่พังที่สุด บางครั้งก็คือของขวัญที่ปลอมตัวมา หลายครั้งที่เรากลัวจะลองสิ่งใหม่ค่ะ เพราะว่าเรากลัวผิดหวัง กลัวพลาด กลัวเจอเรื่องไม่ดี แต่ความจริงคือประสบการณ์ที่พังที่สุดในชีวิต บางครั้งเนี่ยแหละคือบทเรียนที่เปลี่ยนตัวตนเราให้โตขึ้นในที่สุด เหมือนทริป LA ที่เจ้าของคลิปเคยเล่าไปค่ะว่ามันไม่ได้สวยงามค่ะ แล้วก็มันไม่ได้เป็นไปตามฝันด้วย มันไม่ได้ปลอดภัยและสิ่งที่ตามมามันไม่ใช่แค่ความเจ็บค่ะ มันคือความชัดเจน เพราะว่าถ้าเธอไม่ไปเธอก็คงยังจะฝันถึงมันอยู่ คงคิดว่าถ้าลองไปก็อาจจะดีนะ คงยังรู้สึก FOMO หรือว่า Fear of Missing Out คงยังรู้สึกว่ามีโลกอีกใบที่ยังไม่ได้ลอง แต่พอได้ไปจริงๆ ต่อให้มันพัง ต่อให้มันหนักแค่ไหนก็ตาม เธอก็ได้สิ่งสำคัญมากเลยค่ะ ก็คือความมั่นใจว่าเธอไม่พลาดอะไรเลย ประสบการณ์นั้นทำให้เธอกลับมารู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักว่าตัวเองต้องการอะไร รู้ว่าอะไรไม่ใช่ และเชื่อสัญชาตญาณตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญคือมันกลายเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เส้นทางความรักของเธอ เดินไปเจอกับคนที่เหมาะกับเธอในวันนี้ นี่แหละค่ะคือความงดงามของการกล้าลอง แม้ผลลัพธ์จะไม่สวย แต่มันทำให้เราหายสงสัยค่ะ ทำให้เราปิดประตูที่ไม่ใช่ และเปิดประตูที่ถูกต้องมากขึ้น ประสบการณ์ที่เจ็บแค่ครั้งเดียว ดีกว่าความสงสัยที่หลอกหลอนเราไปตลอดชีวิตนะคะ 11 ค่ะ อยากได้คนแบบไหน คุณต้องกลายเป็นคนแบบนั้นก่อน หลายคนมีภาพในหัวว่าตัวเองอยากได้คู่ชีวิตแบบไหน อยากได้คนทำงานเก่ง มีวินัย ชอบพัฒนาตัวเอง ใส่ใจสุขภาพ มีความฝัน มี passion มีความรับผิดชอบ มีทัศนคติที่ดี เป็นคนที่ทำให้เราอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม แต่เคยถามตัวเองไหมคะว่าเราเองเป็นคนแบบที่เขาอยากเลือกแล้วหรือยัง นี่คือจุดที่เจ้าของคลิปพูดไว้ได้ลึกมากเลยค่ะ เธอต้องการคนที่มีคุณสมบัติสูง แต่ตัวเธอเองยังไม่กล้าออกจาก comfort zone เลย ไม่กล้าพัฒนาเต็มที่ ทำให้สิ่งที่อยากได้กับสิ่งที่เป็นจริงมันไม่ match กัน และนี่คือเหตุผลที่หลายคนได้แต่ฝันถึงความรักที่ดีค่ะ แต่ยังไม่เจอเสียที เพราะว่าเราลืมว่าพลังในการเปลี่ยนโลกของความรักของเรา มันเริ่มจากการที่เราเปลี่ยนตัวเองก่อนค่ะ คุณอยากได้คู่ที่อ่านหนังสือ คุณได้อ่านให้ตัวเองบ้างแล้วหรือยัง คุณอยากได้คู่ที่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ คุณได้ลองสิ่งใหม่ๆให้ตัวเองแล้วหรือยัง คุณอยากได้คู่ที่มีพลัง มี passion ตัวคุณเองมีไฟแค่ไหนในทุกวัน ความจริงคือเมื่อคุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง คนที่ใช่ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาโดยที่ไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำค่ะ เพราะความรักที่ดีไม่ใช่การรอให้ใครมาเติมเต็ม แต่เกิดขึ้นตอนที่คุณเต็มอยู่แล้วค่ะ เพราะคนที่เหมาะสมกับคุณจริงๆ จะเดินเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณกำลังเติบโต ไม่ใช่ตอนที่คุณกำลังลดระดับตัวเองค่ะ ข้อ 12 ค่ะ ความสบายไม่ใช่หลักฐานของความรักที่ถูกต้อง ความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับก็คือ คนจำนวนมากค่ะ ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์เพราะว่ารัก แต่อยู่เพราะว่ามันสบายค่ะ สบายเพราะว่ามีคนคุยด้วยทุกวัน สบายเพราะว่ามันไม่ต้องเริ่มใหม่ สบายเพราะว่ามันไม่ต้องเผชิญหน้ากับความเหงาหรือความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆ แต่ความสบายแบบนี้มันคือสิ่งที่ขวางเราจากความรักที่คู่ควรจริงๆ เจ้าของคลิปพูดไว้ชัดมากเลยค่ะว่าคู่รักที่ทั้งรัก ทั้ง healthy ทั้งเติบโตไปด้วยกันจริงๆ มันมีน้อยมากค่ะ เพราะหลายคนยอมอยู่กับคนที่ไม่ใช่ แค่เพราะว่ามันง่ายกว่า ไม่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน ไม่ได้ต้องปรับตัว หรือกล้ากลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าความสัมพันธ์มันดีจริงๆ มันจะทำให้เรารู้สึกอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมค่ะ อยากพัฒนา อยากเติบโต อยากเป็นคนที่คู่ควรกับเขาแบบจริงใจ ไม่ใช่แค่เป็นตัวละครพอใช้ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความหมายค่ะ ในทางกลับกันค่ะ ความสัมพันธ์ที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่ มันจะทำให้เราชะลอตัวค่ะ กดศักยภาพของตัวเอง และยอมลดมาตรฐานของตัวเอง เพื่อให้ได้ไปต่อ ทั้งที่หัวใจของเรารู้ว่าเราไม่ควรอยู่ที่นั่นนานขนาดนั้น มันไม่ผิดนะคะที่จะตระหนักว่าฉันอยู่เพราะว่าความสบายไม่ใช่เพราะความรักหรือการเติบโต เพราะการตระหนักนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการหยุดยอมอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร สุดท้ายความรักที่ถูกต้องจะไม่ทำให้เราหยุดโตค่ะ และความรักที่ดีจะทำให้เราเห็นอนาคต ไม่ใช่ทำให้เรารู้สึกจำกัดตัวเองค่ะ ข้อ 13 ค่ะ ถ้าความรักไม่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น มันอาจไม่ใช่ความรักที่ถูกต้อง หลายคนเข้าใจผิดว่าความรักที่ดีคือความรักที่สบาย แต่จริงๆแล้วความสบายในความสัมพันธ์อาจเป็นกับดักค่ะ เพราะว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรานิ่ง แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอยากจะพัฒนา อยากโตขึ้น และอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเองค่ะ เจ้าของคลิปพูดในวิดีโอค่ะว่าคู่ที่ดีที่สุดคือทำให้เรารู้สึกท้าทายเล็กๆ แต่ว่าเป็นในทางที่ดีนะคะ ไม่ใช่กดดัน แต่เป็นแรงบันดาลใจค่ะ เช่น เราอยากออกกำลังกาย เราอยากมีเป้าหมาย เราอยากจัดการชีวิตให้ดีขึ้น เพราะอยู่ข้างๆคนที่ทำตัวเป็นตัวอย่างค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าความรักทำให้เราขี้เกียจขึ้น ไม่มีกำลังใจ ไม่เห็นภาพอนาคต ไม่พัฒนา หรือรู้สึกว่าโอเคแหละ อยู่ไปอย่างนี้แหละ นั่นอาจจะไม่ใช่ความรักที่เติมเต็มค่ะ แต่เป็นความรักที่หยุดการเติบโตของเราแบบเงียบๆ และนี่แหละคือสัญญาณของการยอมอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควรค่ะ เราไม่ควรอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกเฉื่อยค่ะ เราไม่ควรอยู่กับคนที่ทำให้เราไม่เห็นค่าในเป้าหมายของเรา และเรายิ่งไม่ควรอยู่กับคนที่ทำให้เราต้องลดตัวตนที่แท้จริงลง คุณควรอยู่กับคนที่เห็นศักยภาพในตัวคุณ แม้วันที่คุณมองไม่เห็นตัวเองด้วยซ้ำ คุณควรอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อชีวิตตัวเอง ไม่ใช่เพื่อเขา ความรักที่ดีไม่ได้ทำให้เรารู้สึกพอกับตัวเองน้อยลงนะคะ แต่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรายังมีพื้นที่อีกมากที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ ข้อ 14 ค่ะ ถ้าคุณรู้ตัวว่ากำลังยอมอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร นั่นคือสัญญาณให้ลุกขึ้น ไม่ใช่เหตุผลให้อยู่ต่อนะคะ ข้อสุดท้ายนี้คือความจริงที่หลายคนรู้ค่ะ แต่ไม่กล้าพูดออกมา เรากำลังยอมอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร และเรารู้ตัวมานานแล้วด้วยค่ะ เรารู้ว่างานนี้ไม่ได้ทำให้เราเติบโต รู้ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข หรือไลฟ์สไตล์ตอนนี้ไม่ได้พาเราไปใกล้กับชีวิตที่เราอยากมีเลย แต่เราก็ยังอยู่ต่อเพราะว่ากลัวความว่างเปล่า กลัวเริ่มใหม่ กลัวว่าไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ และที่สำคัญเรากลัวว่าถ้าต้องเลือกตัวเอง เราจะต้องเผชิญความจริงหลายอย่างที่เราเลี่ยงมาตลอดค่ะ แต่ความจริงอีกข้อก็คือการอยู่ต่อในที่ที่ไม่ใช่ก็เจ็บเหมือนกันค่ะ แต่เป็นความเจ็บแบบเฉื่อยที่กินเวลาเป็นเดือน เป็นปี กัดกร่อนความมั่นใจของเราไปเรื่อยๆ ในขณะที่การตัดสินใจครั้งใหญ่แม้จะเจ็บในตอนแรก แต่มันก็จะพาเราไปสู่เส้นทางใหม่ พาไปได้ไกลขึ้น และที่สำคัญพามาเจอเวอร์ชั่นของตัวเองที่เราไม่เคยคิดว่าจะเป็นได้ค่ะ เจ้าของคลิปพูดไว้ชัดเจนมากค่ะว่าอย่าทำร้ายตัวเองในอนาคตด้วยการขี้ขลาดในวันนี้ ถ้ารู้ตัวว่ากำลังยอมอยู่กับสิ่งที่ต่ำกว่าที่เราคู่ควร นั่นไม่ได้แปลว่าเราผิดนะคะ มันแปลว่าถึงเวลาตื่นค่ะ ถึงเวลาขยับ ถึงเวลาเลือกคนเดิมที่เคยถูกทิ้ง ซึ่งก็คือตัวเราเองค่ะ ข้างหน้าอาจจะยังไม่ชัดก็จริง แต่การอยู่ที่เดิมทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่ นั่นแหละค่ะ คือการสร้างอนาคตที่เราไม่ต้องการอย่างชัดเจนที่สุดค่ะ ถ้าคุณฟังมาจนถึงตรงนี้แล้ว ขอให้รู้เลยนะคะว่าโลกนี้ยังมีพื้นที่ดีๆรอให้คุณไปเจออีกเยอะมากเลยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ใช่ เพื่อนที่ดี โอกาสที่งดงาม เส้นทางที่ตรงกับหัวใจของคุณ แต่ทั้งหมดนั้นจะอยู่ไกลออกไปเสมอค่ะ ถ้าคุณยังเลือกอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ค่ะ เราต่างเกิดมาเพื่อเติบโตไม่ใช่เพื่อหยุดนิ่งค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องพร้อม 100%คุณแค่ต้องกล้าเลือกตัวเองในวันนี้มากกว่าเมื่อวานค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไพ่เล็กๆที่ช่วยให้คุณเห็นว่าชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้เริ่มจากอะไรที่ใหญ่โตเลย มันเริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆว่าคุณจะไม่ settling กับสิ่งที่ไม่ใช่อีกต่อไปค่ะ ดูแลหัวใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันบอกกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ